เขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆ เรามาดูความคิดของเขากันณช่วงเวลานี้กันดีกว่าค่ะว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่เขาคิดอะไรอยู่นะอยู่ในหัวที่เกี่ยวข้องกับคุณ มีเราอยู่ในใจใช่ไหม ใครที่กำลังสงสัย Pick A Card ในวันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ เพราะงั้นฟังให้จบนะคะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วค่ะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ Pick A Card กันในหัวข้อที่ว่า เขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆ เรามาดูกันแบบจุกๆไปเลยนะคะ ถึงความคิดและความรู้สึกของเขากันค่ะ วันนี้เนี่ย Queen จะเป็น Hermione Granger นะคะ จะมาส่องความคิดของเขากันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้านควีนนะคะ คือกริฟฟินดอร์นั่นเองนะคะ so แต่ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คตัวส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คตัวส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และวันนี้นะคะ เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ซึ่งควีนก็จะให้ทุกคนเลือกภาพที่น่าสนใจนะคะไหนๆเรามาในธีมของ Harry Potter กันเรียบร้อยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะชวนทุกคนมาเลือกเวทมนต์กันดีกว่านะคะ ให้ เวทมนต์ของเราในวันนี้ Wingardium Leviosa ในการทำนายกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะนะอ่ะอันนี้คือภาพแรกเลยนะอ่ะอันนี้คือภาพแรกเลยนะคะ ภาพนี้ค่ะ ส่วนอันนี้คือภาพที่สองค่ะ และนี้คือภาพสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ ปิ้ง รักกองไหนชอบกองไหนเลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารัก ที่ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ คอมเมนต์น้อมรับพลังงานดีๆ หรือว่าใครอยากให้ควีนทำหัวข้อไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ รออ่านทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้มีปุ่ม Super Thanks แล้วด้วยนะคะ ก็สามารถสนับสนุนควีนได้นะคะ ที่ปุ่ม Super Thanks ด้านล่างนี้ก็ขอให้กุศลผลบุญที่คุณทำกับควีนนี้นะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่คุณรอคอยอยู่อย่างเช่นเรื่องของความรักค่ะ So if you are ready เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร Let's get started ค่ะ
Hard to process all your negativity. If you have To bring it everywhere. Find new company. Because I'm not tryna see you around. I'm not tryna see you around. Lately you've been acting real insecure. Your vibrations have hit the floor. Can't stand your aura anymore. My attention is powerful. Ain't got the time to check the score. I won this game way long ago. Hard to process all your negativity. If you have to bring it everywhere, find new company. Because I'm not tryna see you around. I'm not tryna see you around. Our perspectives are not the same. You're pointing fingers like who's to blame? I'm turning pages, the chapters change. I've been feeling so damn constrained. Got me stressing out and acting strange. You keep the change, 'cause it's been hard to process all your negativity. If you have to bring it everywhere, then find new company. Because I'm not tryna see you around. I'm not tryna see you.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า เขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆ เรามาให้ Hermione Granger หรือ Queen H คนนี้นะคะ ในการส่องใจของเขาส่องความคิดของเขากันค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ในตอนนี้ จัดเต็มไปเลยนะคะ ฟังให้จบนะคะ พลังงานที่ได้รับนะคะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ you got this one เลยนะคะ this one นะคะเรามาไล่กันเลยดีกว่านะคะ Queen of Swords ค่ะ this one นะคะคือ Three of Cups ค่ะ และ the last one เลยก็คือ Four of Pentacles ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนและดูเหมือนก็จะยังไม่ชัดเจนแบบนี้อย่างต่อเนื่องจนกว่าคนของคุณนะคะ จะมีการตระหนักรู้ว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา และสิ่งนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณยังคงตามตื้อเขาอยู่ แล้วก็ยังคงให้ความสนใจเขาแค่คนเดียว meaning ก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีคู่แข่ง ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รับรู้ถึงรสชาติของการสูญเสียนะคะ บุคคลคนนี้ของคุณพ่อคนเย็นชาของคุณนะคะเพราะคนปากแข็งเพราะคนซึนเดเรของคุณเนี่ยก็คงจะไม่มีทางที่จะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมาดูความคิดของเขากันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือเจ้า reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณจริงๆนะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ สำหรับความคิดของเขานะคะ จากพลังงานตรงนี้เนี่ยควีนรู้สึกว่า คุณยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน และเมื่อไรก็ตามที่เขาหันมา คุณยังอยู่ตรงนี้เสมอ และเขายังไม่ได้สัมผัสถึงรสชาติของการสูญเสียอย่างแท้จริงค่ะ นั่นคือสิ่งที่ควีนอยากจะบอกนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักดี เป็นคนที่เขาเองก็รู้ว่าคุณรู้สึกยังไง เขารู้ว่า คุณแคร์เขา เขารู้ว่าคุณชอบเขามากๆ แต่บังเอิญว่าตัวเขาค่ะ เป็นคนที่เอาแต่ใจ บางคนอาจจะเดทอยู่กับคนที่เป็นครูนะคะ คนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับการสอนได้ค่ะ เพื่อให้ความรู้ เพื่อให้คำปรึกษานะคะ หรืออาจจะเดทอยู่กับคนที่เป็นผู้บัญชาการหัวหน้านะคะ ดูเป็นคนที่เด็ดขาดนะ อาจจะมีเลข 3553 8998 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ หรืออาจจะเดทอยู่กับแพทย์ผ่าตัด ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ ควีนรู้สึกว่าเขาอะค่ะ ชอบคุณ เขาชอบคุณเหมือนกัน เขาชอบคุณแล้วเขากลัวการสูญเสียคุณไป แต่ he never lost you เขาไม่เคยสูญเสียคุณไปจริงๆ เขาก็เลยกักคุณเอาไว้ มามาหายหาย เพราะเขารู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ไง คุณไม่ไปไหน คือเหมือนตรงเนี้ยเขารู้ว่ามันคือ fact เขารู้ว่ามันคือ fact อยู่ตรงนี้ว่าคุณชอบเขา คุณชอบเขาและคุณอยู่ใน same page เดียวกันกับเขา เพราะฉะนั้นคุณไม่มีทางหายไปไหนแน่ๆ ถ้าเขาอยากจะกลับมา คุณก็ยังอยู่ตรงนี้ ดังนั้นนะคะ คุณต้องทำให้เขารู้ว่าคุณเองก็มีคุณค่า และ คุณเองอ่ะก็มีทางเลือก มีตัวเลือกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถ treat คุณไม่ดีได้ ถ้าเขาอยากได้คุณเขาก็จะต้องมีความพยายามเพื่อคุณ ไม่ใช่ให้แชทหนักขวาอยู่ฝั่งเดียว แต่บังเอิญว่าในช่วงนี้เนี่ยแชทหนักขวาจริงๆนะคะ หนักมาฝั่งคุณค่อนข้างมากนะคะ ในขณะที่เขาในช่วงนี้เนี่ยก็คือไปจอยกับชีวิตนะคะไปอยู่กับเพื่อนบ้างนะคะหาเงินหาทองทำมาหากินบางคนอาจจะเดทอยู่กับนักเขียนหรือคุณอาจจะเป็นนักเขียนหรือชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะในสิ่งที่สัมผัสได้นะคะนะถึงอย่างนั้นนะคะเขาก็กลัวการสูญเสียคุณไปเพราะงั้นถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหมใช่เขาชอบคุณเขารู้สึกดีกับคุณเขาอยู่กับคุณแล้วมันสนุกอะ แต่บางทีเขาก็มี moment ของการข่มใจตัวเองไม่ให้คุยกับคุณไม่ให้ทักหาคุณในบางครั้งนะคะในบางครั้งที่เขาอยากจะเล่น mind game ในบางครั้งที่เขาอยากจะให้คุณตามเขาในบางครั้งที่เขาอยากให้รู้ว่าเขาเองก็ hard to get นะอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องตามฉันสิอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเขาก็จะมี moment ประมาณนั้นอยู่ในสิ่งที่คุณสัมผัสได้นะคะนะแต่ชอบไหมชอบรู้สึกดีและถ้าเขาเสียคุณไปเขาก็คงรู้สึกแย่มากๆและเขาจะหึงมากๆเวลาที่มีคนมาคอมเมนต์คุณหรือว่ามีผู้ชายที่เข้ามาชอบคุณนะคะนั่นจะทำให้เขาหึงมากๆและมันจะเป็นชนวนจุดไฟให้เขาค่ะอยากจะ take action กับคุณนะคะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำยังไงก็ได้นะคะเพื่อให้เขาได้รู้ว่าเฮ้ย เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำแบบนี้กับคุณเพราะคุณเองก็มีคุณค่าเหมือนกันฉันเองก็มีทางเลือกเหมือนกันเข้าใจไหม แต่ถึงอย่างนั้นนะคะคุณและเขาก็ดูยังตัดขาดกันไม่ได้อยู่ดีเพราะถึงแม้จะไม่ได้คุยกันนะคะแต่เขาก็คิดถึงคุณและมีคุณอยู่ในหัวและก็ต้องข่มใจตัวเองเพื่อไม่ให้ทักมาเพราะต้องการที่จะ play hard to get ต้องการที่จะแบบแกล้ง spend time with his friend ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยใจมันอะก็อยากจะแบบคุยกับคุณจะตายอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากๆที่คุณเองก็ต้องทำให้เขารู้ด้วยเช่นกันนะคะว่าคุณเองก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆด้วยเหมือนกันโอเคป่ะเนาะเขาต้อง take action ให้คุณบ้างเข้าใจไหมทุกคนโอเคนะสาธุ999บวก VAT 7% นะคะใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ขอได้รับพลังงานดีๆแบบจุกๆกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมคอมเมนต์สาธุ999ถ้าหากว่าคุณไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์อะไรนะคะหรือจะคอมเมนต์คลิปวิดีโอในหัวข้อที่คุณอยากเห็นอยากให้ควีนทำนะคะได้ด้วยเช่นกันค่ะจะใจดีนะคะเป็นที่รักจะใจดีนะคะแล้วก็จัดให้กับทุกคนเลยนะส่งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและฝากกด thanks กด donate ให้กันด้วยนะคะขอให้กุศลผลบุญที่คุณทำร่วมกับควีนนี้นะคะให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการนะคะในเรื่องของความรักได้เขาเป็นแฟนอย่างรวดเร็วฉับพลันทันทีสาธุ99 999บวก 8 7%นะคะฝากด้วยนะคะและถ้าว่าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะและก่อนจากกันจริงๆนะคะต้องฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ2เล่มจบ599 บาทเท่านั้นลายเดียวกับดูดวงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทักมาหากันได้เลยนะคะอุดหนุนกันได้นะคะ So แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ To have a good day, have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า เขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆ เรามาให้ Hermione Granger หรือ Queen H คนนี้นะคะ ในการส่องใจของเขาส่องความคิดของเขากันค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ในตอนนี้จัดเต็มไปเลยนะคะ ฟังให้จบนะคะ สำหรับ energy ที่ได้รับนะคะ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวควีนจะมาเปิดให้ทุกคนเลยว่าคืออะไร มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะทาดา this one ค่ะ You got the first one เลยนะคะ ก็คือ this one นะคะ Ace of Pentacles ค่ะ The next card นะคะก็คือ the Star นะคะ และ the last one เลยนะคะก็คือ Page of Wands ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าบางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะกำลังเดทอยู่กับคนที่เป็นทาสแมวนะคะ ชอบแมวชอบหมารักสัตว์นะคะ แล้วอาจจะเดทอยู่กับคนที่เด็กกว่าคุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มี passion เป็นคนที่มีความร่าเริงสดใสนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักสนุก อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขานะคะ และนอกจากนี้นะคะควีนรู้สึกว่า ในหัวของเขาเนี่ยมีแต่เรื่องงาน แต่ก็ไม่รู้ทำไมคุณถึงเข้าไปแทรกซึมอยู่ที่กลางใจของเขานะคะ เรียกได้ว่าเป็นอย่างนี้เลยนะคะ กลางหัวใจของเขาเนี่ยมีคุณอยู่ ถ้างั้นเนี่ยมาดูคำทำนายแบบจัดเต็มดีกว่าว่าเป็นยังไงค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือเจ้า reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณจริงๆนะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ สำหรับ energy ตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่า เขารู้สึกว่าคุณและเขาเข้ากันได้ดีมากค่ะ ตลอดช่วงเวลานะคะที่ได้ใช้เวลาร่วมกันได้คุยกันนะคะ เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่น่ารักมากๆสำหรับเขา และเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นพลังงานบวกสำหรับเขา คอยให้กำลังใจเขาต่างๆ นานานะคะ ซึ่งมันทำให้ชีวิตของเขามีคุณค่ามากขึ้น และเขาก็อยากที่จะ work on this relationship เพียงแต่ในช่วงนี้ค่ะคนของคุณนะคะ เขาก็มีไปโฟกัสที่เรื่องงาน เรื่องเงินเงินทองทองบ้างทำมาหากินบ้าง เรื่องเรียนบ้าง เตรียมสอบบ้างต่างๆ เลยอาจจะทำให้เขาเนี่ยเหมือนไม่มีเวลาให้กับคุณ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ในระหว่างวัน ในระหว่างที่เขาทำงานแม้กระทั่งค่ำคืนก่อนนอนค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่า เขาฝันถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมีคุณอยู่ในหัวค่ะ เขาได้แต่ภาวนาว่าเขาจะเคลียร์ในสิ่งที่เขาทำอยู่ตรงนี้ให้สำเร็จเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้มาใช้เวลาร่วมกันกับคุณค่ะ เขาอยากเจอคุณนะคะ และควีนเชื่อว่าใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ คุณและเขามีโอกาสได้เจอกันนะคะ ในเร็วๆนี้ เพราะว่ามันคือความหวัง มันคือความต้องการของเขาค่ะ เขาหวังว่า ให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน เขาหวังว่าเขาจะได้คุยกับคุณ เขาหวังว่าเขาจะได้ใกล้ชิดกับคุณ และเขาก็หวังว่าเขาจะทำให้คุณยิ้มได้แล้วก็มีความสุข ความปรารถนาของเขาในตอนนี้คือการอยากดูแลคุณค่ะ และเขาก็อยากได้คุณเป็นแฟนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขามีความคิดเรื่องของการ อยาก make a move อยาก take this relationship to the next level ไหม Yes, of course แน่นอนอยู่แล้วค่ะ It's definitely yes แน่นอน ใช่แน่นอนนะคะ รอค่ะ คิดบวกไว้นะคะ บางคนในที่นี้นะคะ อาจจะไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา บางคนเกิดวันศุกร์นะคะ บางคนเนี่ยไปไหว้พระแม่ลักษมีนะคะ ในเรื่องของความรัก ในสิ่งที่สัมผัสได้ค่ะ ก็ขอให้พรที่คุณไปขอเนี่ยนะ ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วฉับพลันทันที ใดๆก็คือความคิดของเขาอะค่ะ อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตอย่างต่อเนื่อง รู้สึกโชคดีที่มีคุณอยู่ในชีวิต และเขาชอบคุณมากๆ คุณคือ คนที่เขาไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาชอบเขา ว่าจะมารู้สึกดีกับเขา และเขาก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะรู้สึกดีกับคุณได้ขนาดนี้ แต่แน่นอนเขารู้สึกดีไปแล้ว และยิ่งนานวันเข้าความรู้สึกเขายิ่งเติบโต ยิ่งหนักแน่นยิ่งชัดเจน และมัน grow up ขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง และมันดี เฮ้ยมันดี มันดีความสัมพันธ์นี้เนี่ย ควีนรู้สึกว่าอีกไม่นานนะคุณและเขาอะค่ะ จะได้ไปสู่จุดที่ต้องการของแต่ละคน committed relationship ในอนาคตต้องได้แล้วนะ เห็นไหม ค่อยๆปลูกต้นรัก เนี่ย มันคือสิ่งที่เขาค่อยๆปลูกกับคุณ ทุกความคิดทุกการกระทำทุกความรู้สึกถึงมันอาจจะชัดเจนบ้าง ไม่ชัดเจนบ้าง ส่งเพลงรักมาบ้าง บางวันส่งมีมตลกมาบ้าง แต่ทุกวันที่เขาทำทุกสิ่งที่เขาทำมันคือสิ่งที่ปูให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมัน grow up เข้าใจไหม Everything will be alright อีกไม่นานเขาจะจุดไฟกับความสัมพันธ์ ไฟรักมันเร่าร้อน อีกไม่นานทั้งคุณและเขานะคะ ก็จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น และถ้าใครที่กำลังรอ message จากเขาเตรียมเลยค่ะ เขามี reply story คุณแน่ มีตอบ message คุณแน่ บางคนได้เจอแน่นอน คิดบวกเข้าไว้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังเป็นไปได้จริงๆค่ะเลิศมากจริงๆอ่ะ อยากเป็นกองนี้จัง ทำไมดีขนาดนี้เนี่ย สาธุ 999 บวก VAT 7%นะคะ ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ขอได้รับพลังงานดีๆ แบบจุกๆกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคอมเมนต์สาธุ 999 ถ้าหากว่าคุณไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์อะไรนะคะ หรือจะคอมเมนต์คลิปวิดีโอในหัวข้อที่คุณอยากเห็นอยากให้ควีนทำนะคะ ได้ด้วยเช่นกันค่ะจะใจดีนะคะ เป็นที่รัก จะใจดีนะคะ แล้วก็จัดให้กับทุกคนเลยนะ ส่งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และฝากกด thanks กด donate ให้กันด้วยนะคะ ขอให้กุศลผลบุญที่คุณทำร่วมกับควีนนี้นะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการนะคะ ในเรื่องของความรักได้เขาเป็นแฟนอย่างรวดเร็วฉับพลันทันที สาธุ 99 999บวก 8 7%นะคะ ฝากด้วยนะคะ และถ้าหากว่าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัว อยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และก่อนจากกันจริงๆนะคะ ต้องฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ 2 เล่มจบ 599 บาทเท่านั้นลายเดียวกับดูดวงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทักมาหากันได้เลยนะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ so แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ So have a good day, have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า เขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆ เรามาให้ Hermione Granger หรือ Queen H คนนี้นะคะ ในการส่องใจของเขาส่องความคิดของเขากันค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ในตอนนี้ จัดเต็มไปเลยนะคะ ฟังให้จบนะคะสำหรับ energy ที่ได้รับนะคะ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวควีนจะทำการเปิดไพ่ให้เลยนะคะว่าคืออะไรนะคะ อยู่ในนี้นั่นเองค่ะ ใบแรกเลยนะคะก็คือ this one ค่ะ The of Swords นะคะ The next card ค่ะคือ The Fool ค่ะ และ the last one เลยคือ Ten of Wands นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะว่าคนที่เลือกกองนี้อยู่ รู้สึกอย่างแรงกล้ามากๆว่าณตอนนี้ ความสัมพันธ์มันห่างกันไป ห่างกันสักพักห่างกันสักพักมันคงจะดีสักกว่า ประมาณนี้มันดูห่างกันสักพัก มันดูเลิกรากันไปค่ะจะเป็นคนเก่าแฟนเก่า อะไรเก่าๆ ได้หมดนะคะ หรือบางคนในที่นี้ยังเป็นคนคุยกันอยู่ค่ะ แต่มีปากเสียงกัน มีการทะเลาะกัน มีความเข้าใจผิดกัน มีการงอแงใส่กันนะคะ เป็น energy ที่ feel ที่เหมือนกับแบบ ฉันก็ชอบเธอนะ แต่ฉันก็รู้สึกเจ็บอะหมายถึงคุณอะเป็นอย่างนั้นอยู่ แสดงว่าคนของคุณนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีบางอย่าง ถ้าอย่างนั้นเรามาเช็คกัน deep look กันเลยว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ remind ทุกคนรู้นิดนึงนะ นี่คือเจ้า reading นะ เพราะฉะนั้น don't take too seriously นะคะ และถ้าว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวคุณจริงๆนะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยมาเช็คดวงมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรค่ะ จากพลังงานตรงนี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่า คนของคุณเนี่ยเขาอาจจะผ่านความเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ อาจจะอกหักมา อาจจะ ถูกบีบ หมายถึงถูกบีบอะใช้คำว่ายังไงดี เขาเป็นคนที่รักอิสระมากๆ และ ในตอนที่เขามีความสัมพันธ์หรือว่ามีคนคุยอะไรเงี้ยค่ะ คนคุยอาจจะไปเยอะกับเขาอาจจะไปทำให้เขาอึดอัดอะไรเงี้ยเขาดูเป็นคนที่ห่วงพื้นที่ส่วนตัวในสิ่งที่ควีนรู้สึกได้ บางคนอาจจะเดทอยู่กับชาวต่างชาติคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ บางคนอาจจะเดทอยู่กับฟรีแลนซ์นะในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ ควีนรู้สึกว่าคนของคุณนะคะ เขาเสียใจ ตอนนี้เขาเสียใจ เขาคิดว่าในสิ่งที่เขาทำกับคุณลงไปเนี่ย เป็นสิ่งที่มันแย่ เป็นสิ่งที่ถามว่าทำให้คุณเสียใจอะนะ เขาจะรู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจ ใช้คำนี้เลย แล้วเขาก็รู้ว่าความรู้สึกมันเหมือนแก้ว แก้วที่มันแตก แตกแล้วมันไม่มีทางที่จะซ่อม แล้วได้แก้วที่เหมือนเดิมโดยไม่มีรอยร้าว นอกจากคุณจะซื้อแก้วใหม่ หรือนอกจากคุณจะใช้คาถาซ่อมแซมนะคะใน Harry Potter ใช้คาถาซ่อมแซม มันก็ไม่ได้เนาะชีวิตจริงมันไม่มีเวทมนต์ไง มันเหมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะค่ะ มันเหมือนแก้วที่มันแตก แล้วเขามองแล้วเขาก็เสียใจแล้วเขาก็รู้สึกผิด แล้วเขาก็คิดว่า ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วเขาจะทำยังไง ให้ความรู้สึกเขากลับมาดีขึ้น และให้ความรู้สึกของคุณกลับมาดีขึ้น นั่นคือความคิดของเขา เพราะเขารู้สึกผิด มันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มันเหมือนกับมีปากเสียงกัน หรือว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามหรือจริงๆอาจจะไม่ใช่แบบ third party issue แต่มันจะเป็นเหมือนสถานการณ์บางอย่าง ที่ มัน มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เสียใจเนี่ยหรอปะ เขาเสียใจคุณก็เสียใจเขาเสียใจที่ทำให้คุณเสียใจนะคะนั่นคือสิ่งที่คุณสัมผัสได้ค่ะ และ เขาก็รู้ว่าเขาเสียใจตรงนี้มากๆและเขาพยายามที่จะพาตัวเองให้เป็นอิสระจากความรู้สึกผิดจากความรู้สึกเสียใจที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ ด้วยการไปหมกมุ่นกับการทำงานหมกมุ่นกับการทำมาหากิน แต่มันยังมีชนักติดหลังแต่มันยังมีความรู้สึกที่มันเกาะอยู่ในหัวใจ ที่เรียกว่าความรู้สึกผิดนั่นเองนะคะ เขาไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ 100% เมื่อปราศจากคุณ เพราะความรู้สึกผิดมันเกาะกลืนอยู่ในหัวใจยิ่งถามว่าบางคนถามถึงคนเก่าแฟนเก่าอะไรเก่าๆด้วยนะที่มันหายไปอ่ะที่เหมือนเขาหันหลังไปแล้วอะไรเงี้ย คือทุกวันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกดีกับการหันหลังไป พยายามที่จะโฟกัสที่อย่างอื่นเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีแต่ลึกๆในใจ ก็ยังมีความรู้สึกผิดที่เกาะกลุ่มอยู่ในหัวใจคุณนึกออกปะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความคิดของเขาจริงๆที่มีอยู่ในตอนนี้คืออะไรมันคือความคิดของการอยากจะหนีความรู้สึกผิดความรู้สึกเสียใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาที่ไม่ได้ต้องการให้มันเกิดขึ้นที่เป็นเรื่อง energy ลบๆอะพยายามที่จะหนีมันพยายามที่จะมีอิสระภาพจากตรงนี้ แต่ทำไม่ได้ เพราะเขายังคงแบกรับความรู้สึกผิดนั้นอยู่นะคะนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เลือกกองที่3สิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์คุณและเขาควีนอยากจะบอกว่า ควีนรับรู้ได้เต็มๆถึงความรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดรู้สึก ว่าเขาไม่ควรทำแบบนี้เลยนะคะเช่นถ้าเขาไม่ตอบแชทคุณ ใช่เขาไม่ตอบแชท แต่เขาอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นอยู่แล้วเขารู้สึกผิดที่เขาไม่ได้ตอบแชทคุณแต่ at the same time เพราะว่าเป็นคนที่เหมือนกับใช้คำว่ายังไงดีเหมือนเขาเป็นคนที่แบบก็มีกิจกรรมทำหลายอย่างแต่ไอกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยลบเลือนความรู้สึกผิดไปได้เลยนะคะ หลักๆพลังงานตรงนี้จะเน้นเรื่องของความรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจเพราะฉะนั้นคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ นะคะถ้าเขากลับมาในชีวิตของคุณจงให้อภัยเขามีเมตตากับเขาและมีเมตตาต่อตัวเองนะแต่ใช่โอกาสหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับคุณค่ะ นะคะ อีกนัยยะหนึ่งค่ะความคิดของเขานะคะก็คือเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะคุยกับคุณในตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะสานสัมพันธ์ในตอนนี้เพราะว่าเขายังอยากมีอิสระอยู่นะคะยังอยากที่จะเผชิญโลกกว้างนะคะยังอยากจะไปเที่ยวนะคะยังอยากที่จะทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยไม่ถนัดที่จะดูแลใครสักคนบวกกับว่าที่บ้านเนี่ยก็มีภาระนะอาจจะแบบต้องดูแลครอบครัวนะคะเป็นเสาหลักของครอบครัวอะไรเงี้ยหรืองานก็หนักอยู่แล้วทำงานเป็นเจ้านายอะไรเงี้ยมีสิ่งที่ต้องแบกรับทุกอย่างคือมันดูเหนื่อยอยู่แล้วเลยไม่ได้มีเวลาที่จะมาโฟกัสในชีวิตรักสักเท่าไหร่นะคะนะนั่นคืออีกนัยยะหนึ่งแต่โดยภาพรวมจริงๆในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้เนี่ยควีนรู้สึกถึงความรู้สึกผิด เต็มๆนะคะนะอย่างที่บอกให้อภัยมีเมตตา แต่จะให้โอกาสหรือไม่นั้น it's up to you ค่ะ สาธุ 999 บวก VAT 7%นะคะ ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ขอได้รับพลังงานดีๆ แบบจุกๆกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคอมเมนต์สาธุ 999 ถ้าหากว่าคุณไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์อะไรนะคะ หรือจะคอมเมนต์คลิปวิดีโอในหัวข้อที่คุณอยากเห็น อยากให้ควีนทำนะคะ ได้ด้วยเช่นกันค่ะจะใจดีนะคะ เป็นที่รัก จะใจดีนะคะ แล้วก็จัดให้กับทุกคนเลยนะ ส่งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และฝากกด thanks กด donate ให้กันด้วยนะคะ ขอให้กุศลผลบุญที่คุณทำร่วมกับควีนนี้นะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการนะคะ ในเรื่องของความรักได้เขาเป็นแฟนอย่างรวดเร็วฉับพลันทันที สาธุ 99 999บวก VAT 7%นะคะ ฝากด้วยนะคะ และถ้าหากว่าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัว อยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และก่อนจากกันจริง ๆ นะคะ ต้องฝากนิยายของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ 2 เล่มจบ 599 บาทเท่านั้นลายเดียวกับดูดวงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทักมาหากันได้เลยนะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ so แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ.